สวัสดีครับ พบกับผมเซลแป้งโตโยต้าโคราช1988 นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Fortuner Leader V นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยูโร4นะครับ MY23 นะครับผม ตอนนี้รถอาจจะเหลืออยู่ไม่ถึง 10 คันแล้วนะครับผม สีขาวมุก คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,517,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ เฉพาะรุ่น V เครื่องยูโร4นะครับ ฟรีแปลงหน้าแปลงท้ายนะครับผมทำสีหลังคาดำแต่งให้เหมือนตัว GR Sport เลยนะครับผมโลโก้แก้วด้านหลังนี้มีให้ครบนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเราแต่งเพิ่มตรงไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับผม ครับมาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับผมแผงกันชนด้านหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นของตัว GR Sport ให้นะครับครอบไฟตัดหมอกเขี้ยวไฟตัดหมอกเนี่ยเราทำเป็นสีดำเงาให้นะครับพร้อมโลโก้ GR Sport นะครับผมแต่ส่วนล้อเราจะเป็นล้อ 18 เหมือนเดิมนะครับ กระจกข้างนะครับทำสีดำเงาให้นะครับผมหลังคาทำสีดำให้นะครับผมมีคิ้วกันสาดให้นะครับผมคิ้วขอบประตูจะเป็นโครเมียมนะครับสำหรับรุ่น V นะครับผมมีที่รองมือจับให้นะครับเบ้ารองมือจับนะครับผมอันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ก็เดี๋ยวผมแถมเพิ่มให้นะครับผมส่วนด้านท้ายนะครับผมสปอยเลอร์เราทำสีดำให้ด้วยนะครับโลโก้แก้วนะครับด้านหลังนะครับผมส่วนด้านท้ายนี่ชายขอบด้านล่างก็จะทำเป็นตัวเหมือนตัว GR ครับผมเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มีขีดเป็นเส้นๆให้นะครับจะคนละตัวกับตัว V ปกติครับครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Fortuner Leader V เครื่อง Euro 4 นะครับผม อันนี้พิเศษเฉพาะเดือนนี้นะครับ ผมฟรีล้อแม็ก GR Sport นะครับขอบ 20 นิ้ว แต่ว่าเป็นงานเทียบนะครับ อันนี้ผมฟรีให้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจจองรถภายในเดือนนี้นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ให้ด้านท้ายคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ